สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ยังอยู่ที่ YZ สันติฟาร์มค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะ คลิปนี้เลยเราจะพาท่านผู้ชมนะคะมาพูดถึง สี่พ่อพันธุ์ตัวหลักของเราที่นี่นะคะสี่จตุรเทพนะคะ ซึ่งหลายๆคนถามเข้ามาเยอะว่า พ่อพันธุ์สี่ตัวนี้ เหมาะสมกับการผสมวัวกับแม่พันธุ์แบบไหน แล้วแม่พ่อพันธุ์ตัวไหนจะไปเติมเต็ม ในส่วนไหนของแม่วัวที่จะให้ลูกออกมาได้ มีอะไรโครงสร้างหรือว่าลักษณะที่ดีขึ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับหมอพี ซึ่งจะมาตอบโจทย์ข้อนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน รวมไปถึงแนะนำคำแนะนำดีๆจากหมอพีค่ะ เดี๋ยวคุยกับหมอพีเลยค่ะหมอพีคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ
ค่ะ
ก็ สำหรับหัวข้อที่พี่ครูแหม่มและท่านผู้ชม สอบถามมาจำนวนมากนะฮะว่าไอ้สี่จตุรเทพของปู่เคนเนี่ยเราไปใช้กันแบบไหนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะกล่าวก่อนว่าตอนเนี้ยผมก็จัดแม่ที่เป็นแม่ donor หรือแม่ตัวให้ตัวอ่อนเนี่ยออกมา4ตัวด้วยกันนะครับเป็นแม่นอกนำเข้า3ตัวนะครับแล้วก็เป็นแม่ที่เกิดจากแม่นอกนำเข้านะครับแล้วก็เราจะเอาเหมือนว่าเอาตัวเนี้ยเป็นโจทย์ตั้งนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนว่าถ้าจะใส่เนี่ยจะใส่แบบไหนแล้วเราจะได้อะไรจากเขานะครับอย่างตัวแรกเนี่ยเป็น
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ลูกวัวที่เกิดจาก แม่นำเข้านะครับคือ YZ122
ค่ะ
นะครับซึ่งกำลังจะทำตัวอ่อนอยู่นี่เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวเนี้ยเป็นวัวถ้าอันดับแรกก็คือผมจะดูความยาวความลึกก่อนเสมอเลยนะฮะ ก็คือความลึกก็คือจากบนนะฮะลงล่างนะครับให้มันมีมากแล้วก็อันดับที่2ก็คือจากตัวเนี้ย
อืม
เนื้อตรงเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
มาจนถึงตัวเนี้ยคือความยาวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเป็นวัวที่มีเฟรมที่เป็นวัวสูงสูง
อา
ลอยๆนิดๆนะครับ
ค่ะ
อันคือถ้าเราจะบีดเนี่ยเราจะไม่ดูข้อดีมละเราจะไปดูข้อเสียของมันแล้วเราจะเอาอะไรเติมเข้าไปอย่างตัวเนี้ย ถ้าเป็นผมจะเลือกใช้ CC E-Line 400 นะครับ
อะฮะ
เพราะอะไร E-Line เนี่ยมี ความแพ็ค กล้ามเนื้อบริเวณก้นเนี่ยค่อนข้างมากซึ่งตัวเนี้ยขาด ใช่คือมันควรจะได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็จุดสำคัญที่2ก็คือตัวเนี้ยมันค่อนข้างลอย
อืมความลึกของเขาใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ฮะก็คือตัวเนี้ยมันลอยไปนะฮะ
อา
คือมันควรจะ เป็นในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับการที่ใช้ E-line เนี่ยจะสามารถเพิ่มจุดนี้ได้
อื
ค่อนข้างดี
ม
นะครับ แล้วก็
เหมาะกับวัวที่มีลักษณะลำตัวไม่ลึก
ใช่ครับใช่
ค่ะ
ดังนั้น E-line เนี่ยจะ ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ
อะฮะ
ใช่แล้วก็อีกตัวที่ใส่ได้ก็จะเป็นแดงระเบิดนะครับ
ค่ะ
แดงระเบิดเนี่ยก็จะให้ค่อนข้างดีในเรื่องของตัวสะโพกด้านเนื้อด้านท้าย แล้วก็จะเป็นส่วนของความลึกนะครับ
อืมแดงระเบิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าทีนี้ก็จะเกิดคำถามแล้วถ้าใส่ตัวอื่นล่ะเช่นกาเลตหรือมิกเนี่ย
อะฮะ ค่ะ
ถ้าเอากาเลตมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
กาเลตก็จะเป็นวัวที่ frame ใหญ่นะฮะแล้วก็หลังตรง
ค่ะ
มันก็จะช่วยในเรื่องของ เส้นหลังนะครับให้มันตรงได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ ส่วนตัวมิกก็จะเพิ่มความยาวของลำตัวออกมานะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยมิกผมก็จะไม่แนะนำเพราะว่าเขามีตัวที่ค่อนข้างยาวแล้ว
อืม อายาวแล้วแต่ยังขาด
นะฮะ ใช่
ลึก
ใช่ดังนั้นถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะ breed โดยใช้ E-Line
ค่ะ
400
ค่ะ
เป็น choice ที่1เลยนะฮะ
อา นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัวที่จะเหมาะกับตัวอีก
ใช่
3ตัวของเรานะคะ
ครับ ก็ในตัวถัดมาก็จะเป็นอย่างตัวเนี้ยเป็นแม่ HK 470 แม่ตัวเนี้ย เป็นแม่ที่ฝัดกับ SG ตอง1ไปแล
ค่ะ
้วอยู่ 2-3 ตัว นะฮะแล้วลูกไปเดินสนามทุกตัวเลยตัวเด่นๆก็จะเป็นตัว
ค่ะ
CEO Confirm นะครับของพี่โย่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดินสนามหลายสนามแล้วนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เขาถ้าดูจากประวัติใบเพดิกรีเนี่ยเขาจะมีเลือดของ KC Apache 707/4 นะครับดังนั้นเขามีสายเทาเข้ามา
ค่ะ อ
ดังนั้นื
ม
การที่ผมจะบีดวัวตัวเนี้ยให้ มันดีขึ้นเนี่ย ขาหลังเขาใหญ่ อยู่แล้วนะครับดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในจุดของตัวเนี้ยผมจะเลือกอยู่2ตัวก็คือ ตัวโจนา
อาโจน่า
นะครับ โจนาแดงระเบิดนะครับ
ค่ะ
แดงระเบิดมันจะช่วยในส่วนของความลึกเช่นกันนะฮะ ความลึกของลำตัวนะครับแล้วก็ผมอยากได้ให้มันเป็นสีแดง
อืม
เป็นแม่ที่มีสายเทาอยู่ในตัวแล้ว
ค่ะ
แต่เพิ่มเม็ดสีให้มันได้อย่างเต็มที่แล้วตัวเนี้ยหลังค่อนข้างตรงนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นการที่ใส่โจน่ามันจะเพิ่มกล้ามเนื้อด้านตูด ได้ดี
อืม
นะครับ
นะคะ
ใช่ แล้วอีกตัวนึงที่ผมอยากจะใส่เลยเนี่ยก็คือเหมือนว่าถ้าใส่ได้2ตัวอาจจะใส่ตัวกาเลตนะครับ
ตัวกาเลต
กาเลต412
กาเลตช่วยให้ไปเติมเต็มในเรื่องไหนคะ
ความใหญ่
ความใหญ่
ผมอยากได้ใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อ
อยากให้มันสะใจไปเลย
คำว่าใหญ่นี่คือยังไงคะหมอพีก็คือ
ก็คือเฟรมเนี่ย ถ้าให้ใส่กาเลตเข้าไปวัวมันตัวลูกมันก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก
ค่ะ
คือตัวเนี้ยมันยังเตี้ยไปนิดนึง
อื
ถ้าไปวัดกับชุดอื่นมันก็ไม่เตี้ย
ม ค่ะ
แต่ผมอยากให้มันเนี่ยฮะพอมันวัดกับ 122มันเตี้ยกว่าอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นถ้าใส่กาเลตมันจะเพิ่มความใหญ่นะฮะความ smooth
อา ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
คือ ตัวเนี้ย smooth อยู่แล้วในทุกสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตะโหนกที่อยู่ตรงระหว่างขาทั้งสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังค่อนข้างตรงแต่ชีทเนี่ยยาวไปนิดนึงนะฮะ
อา
ตัวกาเลตก็ช่วยในการให้ชีทที่ว่าไม่ได้ยาวจนเกินไป
อื
นะครับ
เรื่องถ้าเกิดว่าบางคนที่มีชีสที่ยาวถ้าเราเลือก
ครับ
Garnet เนี่ยก็คือจะทำให้ชีสคือลูกเขากระชับ
ใช่ครับ
ชีสกระชับขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
บางคนที่มีลำตัวเอ๊ยชีสยาว
ใช่
ใช้ตัวนี้ได้เลย
ใช่ฮะ
ก็คือเจ้า Garnet
ใช่
นะคะอ๋อค่ะ
ครับ แล้วมันถ้าอยากเพิ่มเฟรมให้มันใหญ่ขึ้นแบบบึกๆเลย
ค่ะ
กาเลตเนี่ยคือตอบโจทย์
อ๋อกาเลตตอบโจทย์นะคะ
ใช่
มาสำหรับตัวนี้เลยค่ะถ้าเป็น
ตัวนี้จะเป็นแม่ของไมเคิลนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแม่ของไมเคิลเนี่ยข้อดีของแม่ของไมเคิลคือลักษณะที่เขายาวอยู่ละเป็นวัวที่เฟรมยาวๆนะครับ
อืมเขายาว
ดังนั้น ตัวเนี้ย breed ค่อนข้างยากนะฮะ แต่ผลงานล่าสุดที่ผมเห็นแล้วประทับใจมากที่สุดนะฮะ อีไล 400 ที่เพิ่งออกเมื่อหมอแอมไลฟ์สดไปเมื่อไม่นานนะครับ
อื ม อาเมื่อ ค่ะ
ทำไมอีไล400 มันช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของอะไรคือตัวเนี้ยเคยได้ทั้งไมเคิลนะฮะที่เกิดจากอาร์คิเทคโต
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีก2ตัวที่เกิดจากวิน
อือฮึ
นะฮะ เพราะเขาจะได้ลักษณะเด่นของพ่อค่อนข้างมาก
ค่ะ
แม่เป็นแม่ที่ถ่ายเลือดให้ด้านพ่อมากกว่าแม่งงไหมฮะ
ค่ะ
เหมือนเวลาลูกออกมา
เวลาลูกออกมาก็จะเหมือนพ่อทั้งหมดเลยอา
ลูกจะเหมือนพ่อมากกว่าใช่ ดังนั้น ใส่ล่าสุดเนี่ยคืออีไลเนี่ย มันช่วยแก้ตะโหนกยังไม่สวยตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
ใช่แล้วชอบให้ลูกที่ตะโหนกเล็ก
ค่ะ
พอให้อีไลไป เขาบอกว่าอีไลจะตะโหนกล้มเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
ตัวเนี้ยตั้งทำมาหลายตัวแล้วอีไลยังไม่ให้ลูกตะโหนกล้มเท่าไหร่นะฮะ
อืม แล้วก็
ใช่แล้วก็ ดังนั้นเนี่ยวัวยาวอยู่แล้วเราก็แค่ใส่ลึกตบเข้าไปเช่น ดังนั้นวัวลึกที่จตุรเทพมีเลย4จตุรเทพมีก็จะมีแค่ โจนา
ค่ะตัว
ไม่เลือก แดงระเบิดก็เลือกอีไล
อ
นะดังนั้นืถ้าทำในรอบต่อไปผมจะใส่ตัวโจนาไปอีกทีหนึ่ง
ม ค่ะ
ใช่พอเพิ่มเม็ดสีมันนะครับ
อาเพิ่มเม็ดสี
แล้วก็เพิ่มเนี่ยตัวเนี้ยมันตัวเนื้อด้านท้ายเขาน้อย
ช่วงท้าย อ๋อมันน้อย
ใช่
จะไปเติมตรงนี้ให้ก็คืออีไลกับโจนา
ใช่ครับ ใช่ฮะ
ที่จะตอบโจทย์ในเรื่องแม่พันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
ช่วงท้ายน้อยใช่ไหมคะอ๋อนะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าแม่ตัวนี้เป็นแม่ที่เฟรมใหญ่อยู่แล้วดังนั้นมิกกับกาเลตไม่ควรนำมาใช้ละ
อ่า ค่ะ อ๋อเขาใหญ่พอแล้วแต่ถ้าใครอยากได้ใหญ่ก็คือมิกาเลตตอบโจทย์เลย
ชักก็ใหญ่พอละ ใช่ตอบโจทย์เลย
อามิกาเลตนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ แล้วก็โคนหางไอตำแหน่งหางของเขาเนี่ย
ค่ะ
กาเลตก็เป็นวัวที่หางยาวสวยมิกก็เป็นวัวที่หางยาวสวยแล้วโคนหางปรับได้นะครับ
ค่ะ
ไอสองตัวเนี้ยที่มันแตกต่างแล้วก็ถ้าอยากเพิ่มขาก็ได้ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่ม
อืม
ขนาดของขาหลังให้มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยใช้กาเลตได้หรือมิกได้ เนี่ย
อืมใช้กะเหรี่ยก็ได้ก็มิกก็ได้
ก็คือ ต้องมองว่าเราอยากได้อะไรมากกว่า
ค่ะ เราต้องถามตัวเราเองก่อนว่า
ใช่ ใช่
เราอยากจะให้วัวลูกวัวที่เกิดจากแม่วัวของเราเนี่ยอยากได้เรื่องอะไร
ใช่ครับใช่
ถ้าอยากได้เรื่องสี
ต้องไป
ต้องไปที่
แดงระเบิดเลย
แดงระเบิดเลยนะคะแต่ถ้าอยากได้เรื่อง
นะ ใหญ่
ใหญ่
ต้องกาเลต
กาเลต
ครับถ้าอยากได้ยาว
อยากได้ยาว
ต้องมิก
มิก
นะฮะถ้าอยากได้ลึก
ขนาดไม่ลึก
ต้องอีไล
อ้าวโอเค
ใช่คือมัน วัวแต่ละตัวผมจะไม่บอกว่าตัวไหนให้ลูกได้ดีที่สุดแต่จะ
ค่ะ
ให้เลือกสิ่งที่เราอยากได้จากแม่ที่เรามีนะครับแล้วพ่อที่เราจะใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคือจำง่ายๆเลยแดงก็แดงระเบิด
อา
นะครับลึกก็อีไล
ลึกก็อีไล
ยาวก็มิก
อา
นะครับใหญ่ก็มากาเลต
อื
ใช่
มเดี๋ยวก็คือลอง
ใช่
กลับไปดูถามใจตัวเองด้วยถามใจเราเองด้วยว่าเราอยากได้เรื่องอะไรนะคะแล้วเอาน้ำเชื้อ4จตุรเทพนี้ไปตอบโจทย์ของท่านผู้ชมแล้วก็ลองเอาไปผสมดูนะหมอพีเนาะเพราะว่าตอนนี้ผลงานอย่างตอนนี้ก็มีแล้วอีไลก็มีแล้ว
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอีไลนี่ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
แล้วตอนนี้นะคะ
ทั้งอเมริกาและไทยแลนด์
ค่ะราคาอีไลนะคะราคาลูกของอีไลตอนนี้ราคาค่อนข้างสู
<laughs> โอ้สูงมากครับสูงสูงมาก
งมากนะคะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมใครลูกไม่ลูกอีไลนี้
ก็ ล่าสุดถ้าทำตัวอ่อนได้อะขอแค่เป็นลูกอีไลอ่ะถ้าเป็น
ค่ะ
ET ย้ายฝากอ่ะ
ค่ะ
ขั้นต่ำตัว500,000คนจองไว้อีก20กว่าตัว
โอ้โฮถ้าเป็นลูกอีไลนี่เหรอคะ
ใช่ เฉพาะลูกอีไล
โอ้โฮ
ใช่
นะคะแล้วก็นี่นะคะท่านผู้ชมถามตัวเองแล้วก็เลือกน้ำเชื้อแล้วก็ลองใช้ลูกอีไลก็ออกมาแล้วลูกโจ
ใช่ครับ โจน่าแดงระเบิด
หน้า แดงระเบิดก็ออกมาแล้ว
คลอดทั้งที่ไทยและอเมริกาละ
ค่ะ
ใช่ก็
สีแดงมาก
สีแดงทั้งคู่
ค่ะสีแดงมาก
ไอโนเอลก็เป็นวัวที่ผมจะโพสต์บ่อยๆอยู่ที่อเมริกาก็แดงเข้มเหมือนกันมาคลอดที่ไทยก็แดงเข้ม
ค่ะ อื
มันเลยได้ชื่อว่าแดงระเบิด
ม โอ้โฮ
ใช่
นี่ใครชอบเรื่องแดงแต่สำหรับใครชอบเรื่อง
ครับ ยาว
ยาว
ต้องมิก
มิก
555
555นะคะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชื้อมีจำหน่ายแล้วแล้วก็ตัวสุดท้าย
ครับ ตัวสุดท้ายกาเลต
กาเด็ด
412เรื่องความใหญ่
นี่ใครอยากได้
ใหญ่ไม่ใหญ่ดูลูกเขาฮะลูกเขาตัวเด่นก็คือกาเลตของ
คือ
KF 68ใช่
KF68 ของพงวิไล
ของพี่พงศ์วิไลฟาร์ม
พงวิไลฟาร์มนะคะท่านผู้ชม
อันนั้นวัวยังไม่ถึง3เดือนเลย
ค่ะ
เขายังเคลมวัวใหญ่ที่สุดในประเทศละ
ซึ่งเป็นลูกของกาเลตเนาะ
ใช่ฮะกาเลตนี่ใหญ่จริง
นะคะใครอยากได้ วัวใหญ่นะคะอยากได้วัวลึกอยากได้วัวสีแดง แสบตาหรืออยากได้วัวที่อะไรอย่างเงี้ยดูนะคะดูแล้วก็
ครับ
ดูวัวของเราแล้วก็เลือกน้ำเชื้อได้เลยตอนนี้เรามีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะมีทั้งอยู่ที่กับหมอพีเองแล้วก็กับคุณแหม่มใครที่อยู่โซนฝั่งไหนก็สามารถสั่งได้เลยน้ำเชื้อเรามีพร้อมจำหน่ายพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้มีเฉพาะรวมเพศเนาะหมอพีเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
มีเฉพาะรวมเพศนะคะท่านผู้ชมในราคาที่เจ้ามิกเท่าไหร่นะคะ
เจ้ามิกอยู่ 1,700 ฮะ
มิก 1,700
โจน่ากับกาเลตไอตัวแดงระเบิดกับกาเลตอ่ะ 1,500
กาเลต 1,500แดงระเบิด 1,500 อีไล
ใช่ครับ 1,500 3,500
3,500 นะคะท่านผู้ชมใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะมีน้ำเชื้อพร้อมส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะพร้อมจำหน่ายเนาะมารับเองก็ได้หรือถ้านัดรับก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะท่านผู้ชมค่ะมีนี่นะคะวันนี้หมอพีได้มาตอบโจทย์ซึ่งหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าคุณแหม่มช่วยอธิบาย
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่
ถึง4จตุรเทพเขาให้เรื่องอะไรบ้างในแต่ละตัวให้เรื่องอะไรบ้าง
ครับ
คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะใครดูแล้วก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะตัดสินใจได้เลยจะเลือกใช้น้ำเชื้อตัวไหนนะคะลองนะคะท่านผู้ชมค่ะลองผลงานออกมาแล้วตอนนี้อย่างที่เห็นเมื่อเช้าเดี๋ยวมีคลิปเมื่อเช้าแดงระเบิดก็แดงจนไม่รู้จะระเบิดยังไงแล้วค่ะท่านผู้ชมแดงนะคะกาเด็ดเอยไม่ว่าจะเป็นอีไลเอยผลงานออกมาตอนนี้ทั่วละค่ะทั่วบ้านทั่วเมืองกันแล้วแล้วราคาก็ดีด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ที่สำคัญน้ำเชื้อราคาเกษตรกรมากๆนะคะราคาที่
ครับ ครับ ครับ
1,500 บาท แล้วก็ 1,700 บาท และก็อีไล 3,500 บาทแค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชมสนใจสอบถามเข้ามากันได้นะคะสั่งเข้ามาเยอะๆนะคะอยากให้มีผลงานของ
ใช่ครับ
อะไรอะผลงานของลูก
สี่จตุรเทพ
สี่จตุรเทพที่แบบยังไงอะดีถือว่าดีแล้วก็
เยอะใช่ ดีแล้วน้ำเชื้อรีดจากที่อเมริกาทั้งหมดเป็นคุณภาพของอเมริกาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่
เราเอามาทำในราคาที่แบบมันโอเคใช่จับต้องได้ครับ
จับต้องได้ จับต้องได้เกษตรกรเข้าถึงนะคะราคา
ครับ
1,500 บาทแค่นั้นเองค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
สั่งซื้อกันได้ที่ YZ แล้วก็ที่คุณแหม่มได้เลยนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหมอพีนะคะ
ครับผม
ที่ได้มาพูดถึง4จตุรเทพของเรานะคะ
ครับ
<laughs> พร้อมให้ความรู้ดีๆกับท่านผู้ชมว่าความลึกความหนาความใหญ่ยังไงเป็นยังไงวันนี้หมอพีตอบโจทย์ให้กับทุกคนได้รู้กัน
ครับ ฮะ
ดูคลิปนี้ความรู้เต็มๆค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณหมอพีนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ